สวัสดีค่ะ พรศิริแก้วมณีค่ะ ผู้เปิดโอกาสก็คืออาจารย์สุวรรณผ่องศรีค่ะ ค่ะวันนี้เรามาคุยถึง บันไดสู่ความสำเร็จของบ้านสุขภาพปางพัดนะคะ คือระบบ P ทู เอส Success นะคะ หรือ บันไดความสำเร็จ สี่ห้าห้าห้า นะคะ ค่ะ สี่ห้าห้าห้า นี่มีอะไรบ้างนะคะ เรามาคุยสี่แรกก็คือสี่รู้นะคะ ห้าก็คือห้าวัฏจักรห้าตัวที่สองก็คือห้าเคลื่อนคน ห้าที่สามก็คือห้าบันไดสู่ความสำเร็จนะคะ เรามาดูรายละเอียดสี่รู้แรกก่อนนะคะ สี่รู้แรกก็คือรู้อะไรบ้าง รู้เรื่องผลิตภัณฑ์ว่าบริษัทบ้านสุขภาพปางพัดมีสินค้าอะไรบ้าง และเราเนี่ยค่ะใช้แล้ว ได้ผลอะไรบ้างนะคะ และก็ข้อที่สองก็คือรู้เรื่องแผนการตลาดและรายได้นะคะ ว่าเราเข้ามาทำบ้านสุขภาพปางพัดเรารายได้มายังไงนะคะ ต้นทุนยังไง ค่ะ และก็ข้อที่สามก็คือความสวยงามของธุรกิจบ้านสุขภาพปางพัดนะคะ คือเหตุผลที่เราเข้ามาเนี่ยเพราะอะไรนะคะ และก็ สี่ คือตอบข้อโต้แย้งหรือข้อสงสัยนะคะของคนที่เขาต้องการทราบว่า ข้าวหรือสินค้าเนี่ยมายังไงมี ที่มาที่ไปยังไงมี สรรพคุณยังไงเนี่ยค่ะเราก็ต้องตอบให้ได้นะคะ ค่ะและเรามาดูห้าแรกนะคะห้าแรกก็คือห้าวัฏจักรนะคะ ห้าวัฏจักรก็คือมีอะไรบ้างนะคะคือขั้นแรกก็คือเราทุกคนก็ต้องมีฝันนะคะว่าเราเข้ามาทำบ้านสุขภาพปางพัดนี้เราต้องการอะไรนะคะและก็เราก็ลงมือค่ะทำรายชื่อนะคะ บันทึกรายชื่อว่า ให้มีองค์กรหรือมี รายชื่ออย่างน้อยก็หนึ่งร้อย คนนะคะและก็ เช็คฟอร์มนะคะว่าในหนึ่งร้อยคนเนี่ยใครมีความพร้อมใครมีความต้องการแบบไหนนะคะ เช็คฟอร์มมาเลยค่ะแล้วก็เราก็ พยายามที่จะเติม หารายชื่อเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เชิญใครที่จะสนใจนะคะแล้วก็ ทำธุรกิจกับเราก็เชิญเข้ามานะคะเชิญเข้ามาเรียนรู้ออฟไลน์นะคะหรือ ออนไลน์นะคะเดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์มีโค้ชสอนนะคะมีโค้ชเก่งๆหลายท่านนะคะมีทุกวัน อาทิตย์ และก็วันพุธนะคะสองทุ่ม สองทุ่มนะคะและก็มี training และก็ โอ พี พี ด้วยนะคะแล้วก็ออฟไลน์นี่ก็คือสปอนเซอร์นะคะคือทำพื้นฐานรายวันนะคะพื้นฐานออกไปคุยทำให้เราเพิ่มทักษะในการคุยในเรื่องของสินค้าได้นะคะและก็ชักชวนให้เขาเข้า เอส ที พี นะคะ เอส ที พี เนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะ ค้นหานะคะค้นหากลุ่มคนที่กลับมาร่วมทำกับเรานะคะว่า มีสามแบบนะคะที่จะค้นหาก็คือมี เรือทองนะคะเรือเงินแล้วก็เรือขี้ไก่นะคะ แล้วเราค้นหาเนี่ยก็ส่วนมากเราก็ค้นหาคือคนที่เป็นเรือทองนะคะว่าใครที่เป็นแบบเราและก็ทำงานไปได้กับเรานะคะแล้วก็คนที่เป็นเรือทอง เรือทองเรือเงินนะคะเรือเงินก็คือเป็นผู้บริโภคนะคะหรือเรือขี้ไก่นี่คือเขาก็ไม่รับอะไรเลยแต่คือเราก็ไม่ทิ้งเขานะคะเราไม่ทิ้งเขาค่ะแล้วก็ติดตามผลเรื่อยๆนะคะติดตามภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ข้อที่ ห้า ห้า ห้าข้อที่สองนะคะคือห้าเคลื่อนคนค่ะห้าเคลื่อนคนข้อแรกก็คือค่ะเราก็ทำสปอนเซอร์รายวันนะคะออกหาลูกค้าแบบพื้นฐานนะคะข้อที่สองก็คือทำรายสัปดาห์นะคะพาเข้า ทำ home meeting สองคนหรือสามคนขึ้นไปนะคะและก็พาเข้า center นะคะ เคลื่อนคนที่สามก็คือเข้าแคมป์ Diamond นะคะพาเข้าให้เข้า ให้มาเป็นพวกของเราอะค่ะเราลายพฤติกรรมนะคะว่าเออเขามีความคิดแบบไหนยังไงค่ะเข้าคอร์ส แบบ เข้าที่พัทลุงนะคะนั่นแหละค่ะคือพาไปล่องแก่งนะคะนั่นนะคะคือการละลายพฤติกรรมนะคะ เคลื่อนคนที่ห้าที่สี่ก็คือเข้า Super โอ พี พี นะคะจัด หกเดือนครั้งนะคะที่ผ่านมาบริษัทก็ได้มีการจัดถึงสองครั้งแล้วนะคะว่าดูบรรยากาศในการจัดเนี่ย มอบรางวัลการมอบรางวัลคนร้อยเปอร์เซ็นต์มอบรางวัลผู้สำเร็จในแต่ละตำแหน่งนะคะค่ะแล้วก็ข้อที่ห้าก็คือ จัดงาน พี เอช Grand Award นะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะแต่บริษัทคือยังไม่ได้จัดนะคะคงจะเป็นปีนี้ค่ะเราจะดูว่าบรรยากาศ